สวัสดีครับ จากร้านทูนเซอร์วิสเครื่องกลึงนะครับ Yaza เอช เอ็ม ที สองเจ็ดหกศูนย์นะครับ ตัวนี้เข้ามาแล้ว นะครับ เข้ามาเดือนละสี่เครื่องนะครับ ของรอบเดือนนี้ก็จองเต็มเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนส่งมอบเครื่องนะครับ ทางร้านทำอะไรให้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Yaza เอช เอ็ม ที สองเจ็ดหกศูนย์นะครับ เป็นออโต้ทั้งระบบนะครับ ตัวเครื่องหัวจับขนาด ห้า นิ้วนะครับ รูผ่าน สามสิบแปด มิล รูผ่านค่อนข้างใหญ่นะครับ สวิงนะครับ ตัวสวิงกลึงกลึงงานเนี่ยได้ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลนะครับ ความยาวในการกลึงงานได้ทั้งหมด หกร้อย มิล ถือว่าเป็นเครื่องกลึงที่ขนาดกำกำลังดีนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเครื่องนะครับว่าแต่ละปุ่มทำอะไรบ้างนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ตัวนี้เป็น emergency นะครับ ปุ่มที่สองเป็น forward reverse นะครับ มีเลขหนึ่งเลขศูนย์แล้วก็เลขสองนะครับ ก็หมุนหัวทวนเข็มนาฬิกาและหมุนหัวตามเข็มนาฬิกานะครับ ตัวที่สามจุดนี้นะครับ จะเป็นการเปิดเครื่อง สีเขียวก็เปิด สีแดงก็ปิดนะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องอยู่นะครับ เครื่องก็ standby นะครับ ปุ่มถัดลงมานะครับ ปุ่มนี้ก็คือตัว speed control นะครับ เพิ่มความเร็วนะครับของตัวเครื่องนะครับถ้าเราเปิดขึ้น เครื่องก็จะหมุนทำงานทันทีแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เวลาเราหยุดฉุกเฉิน เราสามารถกด emergency ได้เลยนะครับ พอกดปุ๊บ เครื่องก็หยุดทำงานทันทีเหมือนกัน ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราหมุน emergency กลับไปนะครับ เครื่องจะจดจำค่าเดิมไว้นะครับ เครื่องจะสามารถทำงานทันทีได้เลย นะครับ ถึงกระทั่งเวลาเราหยุดเครื่องแบบ แบบไหนก็ตามนะครับ เวลาเรากลึงเกลียวอย่างเงี้ยครับ เวลาเราหยุดเครื่องแล้วเนี่ย เวลาเราเปิดเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะกลับหมุนมาความเร็วเดิมเลยนะครับ เป็นการจดจำค่านะครับ เป็นการจดจำค่า จะง่ายสำหรับการกลึงเกลียวมากนะครับ ตัวนี้อ่ะ ปุ่มถัดมานะครับ ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นสามคันโยกนะครับ คันโยกแรกซ้ายมือเนี่ยจะเป็น feed direction นะครับ ก็คือกินไปกินกลับ กินเกลียวซ้าย กินเกลียวขวานะครับ ตัวนี้กินเข้ากินออกได้หมดเลยนะครับ เป็นตัวนี้ ตัวนี้มีข้อแม้อย่างเดียวนะครับ เราต้องหยุดเครื่องก่อนแล้วค่อยหมุนนะครับ มีลูกศรชี้บอกนะครับ บ่งชี้ให้ คันโยกที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันโยกปรับความเร็วรอบนะครับ ปรับความเร็วของการกลึงของการกลึงชิ้นงานนะครับ ก็จะแบ่งเป็น A B C นะครับ ตัวคันโยกที่สามตัวนี้ก็จะเป็นปรับคันโยกสำหรับเลือกนะครับ เลือกเพลาขับนะครับ ระหว่างเพลาขับด้านล่างกับเพลาขับด้านบน ตัวนี้เป็นรุ่นแบบสองเพลาขับนะครับ พอเป็นสองเพลาขับแล้วอ่ะ มันจะแยกการตัดเฉือนชิ้นงานออกเป็นสองอย่างโดยสิ้นเชิงนะครับเพลาขับด้านล่าง ตัวนี้จะเป็นเพลาขับสำหรับ feed ความเร็วตัดนะครับ ก็คือกลึงปอกกลึงปาดหน้าอะไรพวกนี้ครับ เดินกินเร็วกินช้าอะไรพวกนี้จะอยู่ตัว feed ความเร็วตัดตัวนี้ทั้งหมดจะเป็นเพลาด้านล่างนะครับ ส่วนเพลาด้านบนตัวนี้ก็จะเป็น feed กลึงเกลียวนะครับ จะเป็นกลึงเกลียวอย่างเดียวเลยนะครับ เราโยกคันโยกตัวที่สามนี้นะครับ ตัวส่งกำลังนะครับ จากด้านล่างก็จะขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็คือจากความเร็วตัดก็จะขึ้นมาสู่ตัว เพลาสำหรับขับกลึงเกลียวนะครับเดี๋ยวผมจะโยกให้ดูนะครับ ไปแบบนี้นะครับพอโยกไปแล้วนะครับตัวด้านล่างก็จะขยับขึ้นมาด้านบนนะครับก็คือตัวด้านล่างจะไม่ได้ใช้แล้วจะมาใช้ด้านบนแทนพอใช้ด้านบนด้านบนก็จะเป็นสำหรับการกลึงเกลียวอย่างเดียวนะครับ อ่ะทีนี้เวลาเราโยกกลับนะครับโยกคันโยกกลับ แบบนี้นะครับตัวอ่าเพลาส่งกำลังก็ขยับมาด้านล่างนะครับด้านล่างก็คือความเร็วตัดอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูต่อนะครับตัว เอ บี ซี กลับมาเพลาที่สองครับกลับมาคันโยกที่สอง เอ บี ซี ตัวนี้ให้ความหมายอะไรนะครับเราจะกลับมาสู่ตัวความเร็วตัดนะครับความเร็วตัดของเครื่องจะแบ่งเป็น เอ บี ซี นะครับพอแบ่งเป็น เอ บี ซี เสร็จแล้วค่า A ค่า B ค่า C ก็จะมีความเร็วตัดที่แตกต่างกันนะครับก็คือช้าแล้วก็กลางแล้วก็เร็วนะครับสามารถเลือกความเร็วตัดได้นะครับเวลาเราโยกนะครับตัวนี้สมมุติว่าตัวนี้อยู่ที่ A นะครับความเร็วตัดก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับทีนี้เวลาเราโยกมาที่ B นะครับความเร็วตัดก็จะขยับขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสอง ก็คือจะเร็วขึ้นนะครับเวลาโยกแล้วก็หมุนได้เลยนะครับคันโยกตัวนี้พอหมุนปุ๊บตัวฟีดความเร็วตัดตัวนี้นะครับก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับเวลาโยกกลับไป A นะครับความเร็วตัดก็จะช้าลงนะครับแบบนี้ นะครับตัวนี้นะครับใช้แสดงความเร็วตัดนะครับว่าเราจะกลึงชิ้นงานให้เร็วขึ้นหรือช้าลงนะครับอ่าโอเคกลึงเกลียวก็เหมือนกันนะครับตัวนี้สามารถกลึงได้ทั้งเกลียวนิ้วเกลียวมิล นะครับกลึงได้ทั้งเกลียวนิ้วเกลียวมิลก็แบ่งเป็น A B C เหมือนกันนะครับเวลาใช้งานก็เลือกใช้ตามระยะพิษ A B และ C โดยหมุนคันโยกนี้ได้เลยนะครับโอเคตัวนี้นะครับ สามารถกลึงได้ทั้งเกลียวนิ้วเกลียวมิลนะครับ เป็นระบบสองเพลาขับสามคันโยกนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูระบบกลึงออโต้บ้างนะครับระบบกลึงออโต้นะครับตัวนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสองเพลาขับอย่างที่อธิบายไปเบื้องต้นแล้ว คันโยกด้านหลังตัวนี้นะครับจะใช้สำหรับตัว กลึงเกลียวก็จะใช้สำหรับเพลาด้านบนนะครับส่วนคันโยกด้านในตัวนี้จะใช้สำหรับ ความเร็วตัดนะครับก็คือกลึงปอกอัตโนมัติกลึงป่านหน้าอัตโนมัตินะครับก็คือใช้สำหรับตัวเพลาขับด้านล่างนี้นะครับ อ่ะโอเคสมมุติว่าเราต้องการกลึงป่านหน้านะครับเราถอยออกมาให้สุดนะครับพอถอยออกมาสุดแล้วเรายกขึ้นนะครับยกขึ้นเบาๆแบบนี้นะครับตัวกลึงป่านหน้าอัตโนมัติก็จะเดินให้อัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับถ้าเราคิดว่าเขาเดินช้าไปนะครับเราสามารถที่จะมาตั้งค่า เอ บี ซี ได้นะครับโดยผ่านความเร็วตัดตัวนี้ว่าเราต้องการให้เดินความเร็วตัดเท่าไหร่นะครับ A B หรือ C ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับตามความเร็วที่เราต้องการนะครับบางอย่างเรากลึงอลูมิเนียมเราอาจต้องการช้ากลึงเหล็กอาจต้องการเร็ว การใช้งานประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เราจะมากลึงตัวปอกดูบ้างนะครับจะทำยังไงนะครับก็ยกคันโยกลงนะครับพอเรายกคันโยกลงก็คือการหยุดการทำงานของการกลึงปอกนะครับขยับตัวแกนเข้าไปนะครับขยับเข้าไปให้สุด พอขยับเข้าไปสุดแล้วนะครับให้เราโยกคันโยกลงนะครับพอโยกคันโยกลงเบาๆแบบนี้นะครับตัวกลึงป่านหน้าก็จะเดินป่านหน้าให้อัตโนมัตินะครับกลึงป่านหน้าก็เช่นกันครับเราสามารถตั้งค่าความเร็วตัดได้นะครับโดยมาดูที่ เอ บี ซี ตัวนี้ว่าเราจะเดินช้าหรือเดินเร็วนะครับโอเค ตัวนี้นะครับเป็นการกลึง นะครับออโต้ทั้งระบบ นะครับตัวนี้เป็นเครื่องของทางคุณ พระทัศน์นะครับส่วนตัวนี้เป็นเครื่องของทางคุณ วันธนะนะครับโอเคสองเครื่องนี้ test ให้เรียบร้อยนะครับ test ให้เรียบร้อยแล้ว นิ่งทั้งคู่เลยนะครับนิ่งทั้งคู่เสียงค่อนข้างเบานะครับปกติเฟืองชุดประมาณนี้ จะค่อนข้างเสียงดังแต่เครื่องรุ่นรุ่นตัวนี้นะครับ Yaza เอช เอ็ม สองเจ็ดหกศูนย์ตัวนี้ค่อนข้างเสียงเบานะครับทำงานกลางคืนเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหานะครับโอเค ประมาณนี้นะครับทำงานง่ายๆ ตอนนี้เครื่องพร้อมส่งแล้วนะครับทั้งสองรุ่นเลยนะครับตัวนี้นะครับสเปคผมแจ้งอีกทีนึงนะครับสเปคก็คือ มอเตอร์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ค่อนข้างมอเตอร์ค่อนข้างใหญ่มาก นะครับใหญ่ที่สุดของรุ่นนี้แล้วเอางั้นเถอะนะครับแล้วก็หัวจับขนาดห้านิ้วรูผ่านสามสิบแปดมิลนะครับ สวิงได้สองร้อยเจ็ดสิบ กลึงงานยาวได้หกร้อยมิลนะครับกลึงงานยาวได้หกร้อยมิลออโต้ทั้งระบบ นะครับ โอเคลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ห้า สาม สามเครื่องจะเข้ามาเดือนละสี่ตัวเท่านั้นนะครับล็อตนี้จองครบหมดแล้วขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ